ตอนนี้แจ้งด่วนนะคะ ทางคุณบูมบูมเขารายงานมาว่าเหรียญ CCOIN เนี่ยตอนแรก look ha อ่านเป็น CCOIN นะเหรียญ CCOIN เขาให้ เปลี่ยนที่อยู่กระเป๋าด่วน add เหรียญใหม่นะคะเขาบอกว่าถ้าเป็นเหรียญ ที่อยู่กระเป๋าเดิมที่ add ก่อนหน้านี้เหรียญจะไม่เข้านะคะ look ha ก็ยังไม่ได้รู้เหตุผลนะเหลือประมาณอีก24ชั่วโมงนะคะก็เดี๋ยว look ha จะมาลอง add เหรียญให้ดูเลยนะอันนี้ไปที่ เพิ่มเหรียญนะคะของกระเป๋าจิ้งจอกหรือกระเป๋า MetaMask นะคะอันนี้ look ha ก๊อปปี้มาแล้วนะเดี๋ยวจะทิ้ง contact ใหม่ให้นะแล้วถ้าใครยังไม่ได้ตามเนี่ยก็ลอง มาตามนะคะอ่ะ ยังไม่ได้เมนถามไปนะคะก็รีบมาเปลี่ยนกระเป๋าก่อนเพราะเวลาเหลืออีกประมาณไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะประมาณ27ชั่วโมงมั้งเพราะจะหมดเขตพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยว look ha ขอ add กระเป๋าตัวนี้แล้วก็ทำตามไปเลยนะ ขึ้นจริงๆด้วย ก็เลยงงนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆก็ให้เป็นที่อยู่เหรียญนะอ่ะตัวนี้เลยอ่ะขึ้นปุ๊บ แล้วลองมาสังเกตนะเหรียญระหว่างเหรียญเก่ากับเหรียญใหม่ แล้วถามว่า look ha จะจำได้ไหมเพราะ look ha ยังไม่ได้ ลบเหรียญตัวเก่านะคะลองมาดูสังเกตกันด้วยว่ายังไงเกิดอะไรขึ้น รีบมาทำคลิปบอกก่อนนะเพราะว่าเพิ่งเจอโพสต์ของคุณบูมบูมเมื่อกี้นะคะในกลุ่มของคุณโดมนะ แต่ ตอนนี้นะคะ look ha add เหรียญใหม่แล้วนะแต่มันก็ เลยงงๆนะว่าทำไมถึงให้ add เหรียญ add เหรียญใหม่นะคะ ที่อยู่นะ ทีนี้ look ha ตัดไปเลยนะเพราะว่าของ look ha มันช้านะคะก็จะรีบทำคลิปมาบอกกันนะ แต่เดี๋ยวดูนะ look ha ต้องเข้าไปเปลี่ยนที่อยู่มันนะคะ เราสามารถไปแก้ไขที่อยู่ใหม่ได้นะ แต่ของเก่า look ha ก็ยังไม่ได้ลบนะ look ha ก็เลยงง ส่วนการแก้ไขที่อยู่กระเป๋านะคะเมื่อ add เหรียญเข้ามาแล้ว Copy กระเป๋าเหรียญแบบที่เคยทำนะเข้ามาแก้ไขตรงที่ Edit นะคะแต่ถ้าเข้าไป Edit แล้วไม่สามารถที่จะเจอ ที่อยู่ให้แก้ที่อยู่กระเป๋าใหม่นะคะเข้าไปล็อกอินใหม่นะคะแล้วก็ใส่ข้อมูลเดิมนะ ใส่ข้อมูลเดิม look ha ไม่สามารถเปิดตรงนี้ได้นะคะเพราะ look ha อัดแบบสดๆนะคะก็คือ ถ้าแก้ edit แล้วเขาไม่สามารถเข้าไปเจอใน แก้ตรงที่อยู่กระเป๋านะคะให้กลับเข้ามาล็อกอินตัวนี้นะ โอเคคลิปนี้ถ้า ใครยังไม่มีนะคะตามได้นะแล้วก็คลิปนี้ look ha จะทิ้งที่อยู่กระเป๋าใหม่ให้นะคะแล้วก็จะที่โพสต์แก้ คลิปอันเก่านะคะ look ha รีบมาบอกแค่นี้นะโอเค เดี๋ยวมาดูสาเหตุกันนะคะว่าทำไมเขาถึงให้เปลี่ยนที่อยู่กระเป๋าใหม่นะคะ เดี๋ยวอาจจะทิ้ง สาเหตุไว้ตรงใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะโอเคค่ะ ส่วนสาเหตุในการที่ให้เปลี่ยนที่อยู่กระเป๋าเหรียญนะคะ ตอน ตามที่คุณบูมบูมบอกเลยนะ ตามนี้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง เขาเรียกว่ารายละเอียดไว้ตรงใต้ ตรงคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วถ้าใครยังไม่มีหรือใครมีแล้วก็รีบเปลี่ยนกระเป๋าด่วนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเงินจะเขาเรียกว่าเหรียญ CCoin จะไม่เข้านะคะ เดี๋ยวจะทิ้งปักหมุดเอาไว้นะ ก็คลิปใหม่แล้วก็หรือไปดูคลิปเก่าก็ได้นะ หรือถ้าใครยังไม่มีสามารถ ตามลิงก์ที่ look ha บอกได้นะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะ โอเค คลิปนี้ก็มาเตือนแค่นี้ รีบมาแจ้งแค่นี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มดึกแล้ว แล้วก็เพิ่งมา เห็น โพสต์ของคุณบูมบูมนะคะ โอเค ขอบคุณข่าวสารจากคุณบูมมากเลยนะคะ